เซตแรกเนี่ยเรายังไม่ใช้ความสามารถของ 300B ของเราเลยนะผมเพราะว่าเราใช้แสงขาวเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนจากไฟดวงหลังนะที่เป็น rim light ตรงนี้ครับผมให้เป็นสีส้มนะครับเปลี่ยนผ่านมือถือได้เลยนะครับผมเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยสีส้มนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิวไฟดวงใหม่ของ Nanlite ก็คือ Nanlite FS 300B กันนะครับ ไฟดวงนี้นะผมจุดเด่นของมันเลยก็คือเป็นซีรีส์ FS นะครับผมซีรีส์ FS เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ราคาย่อมเยาลงมาจาก Forza นะแต่ว่าเราได้กำลังถึง 350 วัตต์เลยแล้วก็ตัว B เนี่ยย่อมาจาก Bicolor นั่นเองนั่นหมายความว่าเราสามารถปรับตั้งแต่ขาวไปจนถึงส้มได้เลยเพราะฉะนั้นไฟตรงนี้เนี่ยเป็นไฟที่สามารถใช้งานได้ดีมากแล้วก็รวมไปจนถึงงานที่เป็นงานแต่งงาน backdrop เนี่ยตัวนี้ถือว่าใช้ได้ดีเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น mount blown นั่นหมายความว่าเราสามารถใส่ modifier เนี่ย mount blown ได้ทั้งหมดเลยนะผมก็ถือว่าเป็นไฟที่ดีมากๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะแกะกล่องเลยเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับผมก็ซีรีส์ FS เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ราคาประหยัดนะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีกระเป๋าผ้าให้นะก็คือไม่มีเคสให้ครับแต่ว่าจะเป็นกล่องกระดาษอย่างนี้มาเลยครับผมเปิดขึ้นมาก็จะเจอ ไฟของเราเลยนะครับ มีสายไฟนะครับ ตัวไฟของเรานี่ แล้วก็มีโคมมาให้นะครับผมนอกจากนั้นก็จะมีเป็นคู่มือนะครับแล้วก็กันความชื้นนะครับเอากล่องลงก่อนครับที่มาดูเจ้าตัวไฟของเรากันครับผมในซีรีส์ FS นะข้อดีของมันอีกหนึ่งข้อก็คือมันไม่มีอะแดปเตอร์นั่นหมายความว่าเรามีไฟใช่ไหมแล้วเราก็มีสายไฟนะครับจบไม่มีอะแดปเตอร์ให้มาวุ่นวายมาห้อยเฮ้ยไม่มีก็คือไฟสายไฟเสียบตรงเข้าปุ๊บเปิดติดใช้ได้เลยนะครับหลายๆคนอาจจะมองเป็นข้อเสียที่มันไม่มีอะแดปเตอร์แยกลงมาก็คือหมายความว่าเวลาเราตั้งไฟขึ้นไปใช่ไหมเราจะเปิดปิดไอ้พวกนี้เนี่ยเราต้องไปเปิดที่ตัวไฟซึ่งบางทีเราต้องยกขาตั้งลงมาแล้วก็เปิดปิดตรงนี้แหละซึ่งไอ้ไฟตรงนี้ผมมันก็จะมีฟังก์ชันบลูทูธด้วยนั่นหมายความว่าเราถ้าเกิดจะเปิดปิดไฟเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องดึงลงมาเราสามารถเปิดปิดผ่านแอปในมือถือ Nanlink ได้เลยนะผมซึ่งตอนนี้รองรับแล้วทั้ง Android แล้วก็ของ iOS เลยนะครับในกล่องของเราก็มีแค่นี้แล้วผมแล้วก็โคมของมันนะครับโอเคเท่านี้เลยครับผมเดี๋ยวเรามาลองต่อแอปนะครับผมแล้วก็ดูว่าในนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างแล้วก็สเปคมันเป็นยังไงกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูสเปคของไฟแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของมันเลยนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือไฟตรงนี้เนี่ยก็คือกำลังไฟเนี่ยอยู่ที่350 วัตต์นะครับผมแล้วก็ตัว B เนี่ยย่อมาจาก Bicolor นั่นหมายความว่ามี2สีนั่นเองก็คือสีขาวและสีส้มซึ่งตัวเควินเนี่ยมันสามารถปรับได้ตั้งแต่เควิน 2,700 เควินไปจนถึง 6,500 เควินเลยนะครับผมก็คือได้ตั้งแต่ส้มจนออกฟ้าๆหน่อยๆเลยนั่นเองที่ตัวฟังก์ชันของไฟเนี่ยมันก็สามารถปรับ dim ปรับเควินได้จากตัวไฟเลยรวมถึงสามารถปรับเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะครับผมซึ่งมันมีเอฟเฟกต์มาให้เนี่ยทั้งหมด 12 เอฟเฟกต์นะผมถือว่าครอบคลุมแล้วก็ครบถ้วนตามสไตล์ Nanlite เลยนะครับผมที่สำคัญก็คือมันสามารถต่อบลูทูธผ่านแอปได้ด้วยเช่นกันเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะผมว่าในแอปเนี่ยสามารถ control อะไรจากตัวไฟกันได้บ้างนะผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมสังเกตเห็นได้ตอนที่ผม unbox นะครับผมก็คือตรงที่เป็นแผง LED เนี่ยผมดีไซน์เนี่ยมันจะต่างกับตัว FS 300อยู่หน่อยนะผมก็คือมันจะมี แผ่นเป็นคล้ายๆกระจกขุ่นๆเนี่ยกั้นด้านหน้าตัวไฟ เพราะว่าเวลาผมเอาไปเปิดตามงานตามอะไรเงี้ยบางทีมันมีแมลงตกใส่ทำให้มันไหม้แล้วมีควันออกมาได้ ซึ่งไอการที่เขาใส่แผ่นกระจกตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นการป้องกันแผง LED ด้านหน้านั่นเอง ซึ่งตรงนี้ถือว่า Nanlite เนี่ยทำมาได้ดีมากๆนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันในแอปกันเลยนะครับผมนี่การ setting ในแอปนะผมก็คือมาที่ตัวนี้ก่อนนะครับผมก็คือไปที่ เมนูนะครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่ต่อบลูทูธนะผมแนะนำให้กด reset บลูทูธตรงนี้ก่อนนะผมเข้าไปที่แอป Nanlink นะครับผมแล้วกด new scene ขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถตั้งชื่อ scene ของเราได้ตามที่ต้องการเลย ซึ่งผมจะตั้งไว้เป็น FS 300 นะครับผมสำหรับการทำให้ดูในครั้งนี้นะครับ done นะครับแล้วก็ create กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีอันนี้ขึ้นมาให้เรา add ไฟเข้าไปนะครับ ให้เรากดว่า add via Bluetooth นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมพอมาตรงนี้แล้วไฟยังไม่ขึ้นนะ ให้เรามาที่ reset Bluetooth ตรงนี้ครับผมแล้วก็กดเข้าไปหนึ่งทีกด reset ครับผมแล้วไฟก็จะขึ้นมาให้เราเชื่อมต่อได้นะครับ ซึ่งขึ้นมาเร็วมากครับผมกดปุ๊บก็มาเลยนะครับตอนนี้ก็มาแล้วนะผมให้เรากดไปที่ไฟของเราได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถ control ได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่ dim นะครับผม สว่างนี้เลยนะครับ ผมจะลดลงมาที่ 15%พอนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้มันสว่างมากเลยนะครับ แล้วก็เคลวินนะครับผมปรับได้ตั้งแต่ 2,700 เคลวินนะครับก็คือออกส้มๆอย่างนี้เลยจนถึง 5,600 แล้วก็ไปต่อจนถึง 6,500 เลยนะครับผมซึ่งจะได้ออกไฟเนี่ยออกน้ำเงินน้ำเงินนิดๆนะครับโอเคครับผมกลับมาที่ 5,600 ก่อนนะครับผมนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถปรับเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็กดตรง dim เนี่ยเราสามารถปรับให้มันเปิดขึ้นมาใช้เวลา 2 วิในการเปิดเวลาที่เราต้องการแบบเปิดปิดไฟค่อยๆเปิดค่อยๆปิดเนี้ยไม่กระโชกโฮกฮากเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับปิดใช้เวลา 2 วิเปิดขึ้นมา ใช้เวลา 2 วิอะไรอย่างนี้ หรือว่าเราสามารถ setting ตัวเวลาตรงนั้นได้ด้วย เช่นผมขอเปลี่ยนเป็น 5 วิ เพราะฉะนั้นเวลาปิดก็ใช้เวลา 5 วิในการปิดนะครับ แล้วก็ใช้เวลา 5 วิในการเปิดนะครับ ก็ได้ไฟแบบ smooth smooth อย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไปดูที่โหมดกันบ้างนะผม ตอนนี้มันจะมีCCT โหมดก็คือโหมดหลักที่เราจะใช้ในการตั้งไฟก็คือแบบว่าขาวส้มปรับเคลวินธรรมดา แต่ว่ามันจะมีโหมดเอฟเฟกด้วย ซึ่งในนี้ครับเขาจะให้มาทั้งหมด 12 เอฟเฟกเลยนะผม ก็ตั้งแต่ CCT Loop Flash นะครับ Storm Paparazzi Bad Bolt Explosion INT Loop นะครับผม Pulse TV ต่างๆ พวกนี้ให้มาครบตามสไตล์ของ Nanlite เลย ซึ่งเราก็สามารถปรับใช้ได้ แต่ว่าพวกนี้ครับส่วนมากแล้วมันจะเหมาะกับงานวิดีโอมากกว่า แต่ว่าวันนี้ผมมาพูดถึงภาพนิ่ง เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ผมจะไม่เข้าไปทำอะไรมากเท่าไหร่นะผมแค่โชว์ให้ดูว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะผมประมาณนี้เลยครับผมก็คือจะมีให้ครบถ้วน ซึ่งไอ้ตัวแอปเนี่ยผมได้อธิบายไปในการตั้งไฟตัวอื่นๆแล้วที่เรียบร้อยนะผมก็อันนี้ผมเปิดให้ดูเพื่อให้เห็นกันคร่าวๆว่ามันสามารถทำอะไรด้วยมือถือได้บ้างนะผมก็เท่านี้ก็เลยนะผมเดี๋ยวเราจะไปดูในการใช้งานจริงเลยนะผมว่าการที่เรามีไฟที่สามารถปรับเคลวินได้แบบนี้ครับผมสามารถสร้างสรรค์ผลงานในสตูดิโอได้ยังไงบ้างนะผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเคผมตอนนี้เราก็ set up ฉาก set up ไฟเป็นที่เรียบร้อยนะผมตอนนี้ set up ไฟของผมนะก็คือเป็น Nanlite FS 300B นะครับ2ดวงเลยก็คือดวงแรกเนี่ยผมตั้งอยู่ด้านหน้าครับเฉียงไปทางซ้ายนิดนึงแล้วก็ใช้แสงเนี่ยที่ไม่ผ่าน modifier เลยก็คือแสงแข็งจากตัว LED เลยนะผมส่วนด้านหลังนะผมก็ตั้งเป็น FS 300B เช่นกันนะผมแต่ว่าตัวด้านหลังเนี่ยผมใส่โคมไว้นะผมแล้วผมก็ ต่อผ่านแอปเรียบร้อยนะซึ่งนั่นหมายความว่าผมสามารถควบคุมไฟเนี่ยทั้ง2ดวงเนี่ยผ่านแอป Nanlink จากมือถือได้เลยนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวลองมาถ่ายกันดูนะผมว่า setup แบบนี้เนี่ยจะได้ภาพออกมาเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดว่าเราปรับสีไฟเนี่ยหลายๆแบบเนี่ยจะได้ภาพออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ โอเคผมที่ผมก็ถ่ายเซตแรกเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าเซตแรกเนี่ยเรายังไม่ใช้ความสามารถของ 300B ของเราเลยนะผมเพราะว่าเราใช้แสงขาวเนาะเพราะตอนนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนจากไฟดวงหลังนะที่เป็น rim light ตรงนี้ครับผมให้เป็นสีส้มนะครับเปลี่ยนผ่านมือถือได้เลยนะครับผมเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยสีส้มนะครับผมนั่นหมายความว่าเราสามารถเปลี่ยน rim light เป็นสีส้มหรือเราสามารถเปลี่ยนแสงหลักของเราเนี่ยเป็นสีส้มแล้วก็ shift white balance ได้ด้วยเช่นกันนะเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าทั้ง2เอฟเฟกต์นี้เนี่ยภาพที่ได้ออกมาเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ โอเคผมตอนนี้ผมก็เปลี่ยนสีของไฟอีกรอบหนึ่งนะผมก็คือให้ดวงแรกเนี่ยหมุนเควินไปที่ 2,700นะผมแล้วก็ดวงหลังเนี่ยหมุนเควินไปที่ 6,500นะผมสังเกตว่าในภาพหลังกล้องของเราเลยเนี่ย หน้าแบบเนี่ยจะออกส้มๆเลยเพราะดวงหลักของเราเนี่ยติดส้มเรียบร้อยนะผมดวงหลังเราก็เอาเป็นขาวๆอมฟ้าหน่อยที่วิธีการใช้งานของไฟแบบนี้นะผมก็จะปรับเควินครับผมจาก 5,500 นะลงมา จนกว่าผิวของแบบเนี่ยจะพอดีซึ่งที่ผมปรับลงมาที่ได้สัก 3,200 ครับผมสังเกตว่าผิวของแบบพอดีแล้วเนี่ยฉากหลังหรือว่าไฟ rim light ของเราเนี่ยจะออกฟ้าหน่อยนั่นหมายความว่าเรามีไฟ2สีก็จริงแต่ว่าเราสามารถปรับได้ทั้งขาวล้วนทั้งหมดแล้วก็ขาวส้มแล้วก็ขาวฟ้านั่นเองโดยที่เรา shift white balance เอานะครับ โอเคผมก็ถ่ายจบกันเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็สำหรับไฟ FS 300B ตัวนี้ผมก็คือเป็นไฟรุ่นราคาไม่แพงมากนะผมแต่ว่าประสิทธิภาพแล้วก็ออปชันที่ได้มาเนี่ยถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะผมแล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้จัดไฟทั้งหมด3สีนะผมก็คือขาวขาวขาวส้มแล้วก็ส้มขาวนะผมซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราใช้วิธีการ shift white balance ด้วยเนี่ยจะทำให้ได้งานที่หลากหลายขึ้นนะผมแต่ก่อนเราจะไปดูรูปกันนะผมก็ขอให้พี่จินฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ จินนี่นะคะ ติดตามได้จาก Facebook จินตนาภัทรลังลองค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยนะสำหรับ EP ที่ 25 แล้วผมก็ไปดูรูปกันได้เลยนะครับ